ผลิตภัณฑ์โดดเด่นของที่นี่เลยก็คือเป็นผ้าปักมือลายปักมือ ซึ่งเราจะมีทฤษฎีการปัก 7 ข้อ มันก็เลยจะสร้างความแตกต่างที่เป็นอัตลักษณ์ เราจะใช้ทั้งองค์ประกอบของ งานศิลปะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีสี อย่างเช่นการใช้สีเข้ม เราจะต้องวางสีต่อไปด้วยสีอ่อน แล้วก็การเลี้ยวโค้งของลายเนี่ยค่ะ จะต้องไม่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมหรือเดินเส้น ลายจะต้องมีการเลี้ยวคดเคี้ยวไปมาให้เกิดความพลิ้วไหว มันจะให้อารมณ์ที่อ่อนช้อยมากขึ้น ก็ใช้วิธีการใช้เส้นใยจากท้องตลาดที่อยู่ในตัวจังหวัด แล้วก็เอามาย้อมเอง มันจะสร้างความโดดเด่นให้กับเรามากๆเลย ก็คือว่าเราสามารถเล่นสีในหนึ่งใจอะค่ะ 3 สี 4 สีได้ในการจุ่มสี ในการย้อมสี เพราะฉะนั้นงานของเรามันก็จะโดดเด่น พอได้เข้าโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราก็เริ่มมีสินค้าที่เป็นคอลเลกชันปีแรกเป็นคอลเลกชันโมเดิร์นอาข่าก็โดยการเอางานปักของเราไปผสมกับงานผ้าปักมือของอาข่าเอาอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์มาผสมกับงานเราได้ ปีที่2เนี่ยเราก็ทำเรื่องคอลเลกชันแมวดอกไม้ ซึ่งตัวแต่เองเนี่ยชอบแมวมากๆ แต่เชียงรายเนี่ยมีงานดอกไม้งาม เชียงรายดอกไม้งามทุกปีอย่างเงี้ยก็เลย คอลเลกชันแมวดอกไม้แล้วกัน เราจะพัฒนาสินค้าของเราเนี่ยค่ะให้เป็นงานแฟชั่นมากขึ้น แล้วก็เราจะพัฒนาทั้งกระบวนการผลิตการปักที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นขึ้น แล้วก็ การทำงานแปรรูปให้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นมากขึ้น จากชุมชนสู่สากลในอนาคตให้ได้ค่ะ ปักด้วยมือสัมผัสด้วยหัวใจ ฮักวิลเลจแบรนด์วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญเจ้า